ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับแบบ Horse Life เนาะก็ตอนนี้ <laughs> ก็มี กิจกรรมเข้ามาใหม่ก็คืออีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์ <laughs> เขาเรียกอะไร <laughs> เขาเรียกภารกิจใหม่อันนี้เป็นม้าที่เหมือนหน้าตาเหมือนโพนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้ามาใหม่ ก็มีหลายคนมาบอกให้สอนทำหน่อยพี่ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ภารกิจนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกันนี่ใช้เวลา ประมาณ2 วันแล้วตอนเนี้ย <laughs> 2 วันที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะอย่างเงี้ยแหละมันต้องหาบอสอะบอสยิ่ง จำกัดระดับของบอสด้วยมันก็เลยหายากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะเรามาดูกันว่าภารกิจเขาให้ทำอะไรมั่งก็ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไม่ได้มานั่งทำให้ทุกคนดูจนหมดนะก็คืออยากจะอธิบายให้ฟังว่าภารกิจแต่ภารกิจแต่ละภารกิจ <laughs> เขาให้ทำยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดมาดูเลย โอเคพอเปิดมาหน้านี้ฮะก็จะเห็นม้าน่ารักที่เป็นเหมือนม้าที่โดนเย็บ เหมือน ตุ๊กตาเลยอะไรเงี้ยเนาะอ่ะมาดูกัน อันแรกนะคะเขาให้ซื้อ คอยแล้วก็ไปซื้อตุ๊กตาให้น้องม้าเนาะ อ่ะใครที่สงสัยว่าซื้อยังไงซื้อที่ไหนให้กดไปที่ช็อปข้างบนนะ แล้วก็นี่อ่ะไปไหนละลงข้างล่างเรื่องมาข้างล่างสุดนะนี่อันนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ มันราคาประมาณ 5,000 กว่าบาท พอเราซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะอันนี้เราซื้อมาแล้วอยู่ไหนวะคะนี่เราซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วแล้วเราก็มาที่ตู้นี้นะเอาไว้เลย นี่ มาที่ตู้นี้แล้วกด E อ่ะเราจะเห็นได้ว่ามีตุ๊กตาเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะ อ่ะเราชอบตัวไหนก็เลือกนี่เปียวอุ่นเราเอาอุงอุงเลื่อนอ่ะถือปุ๊บ เรียบร้อยภารกิจ เรียบร้อยโอเค ส่วนนี้เขาภารกิจนั้นที่สองนี้เขาให้ request ภารกิจ เก่าๆอ่ะ อันไหนก็ได้ แล้วก็ทำให้เสร็จ2 อัน เนาะอันนี้เรารีแล้วก็ เขาเรียกอะไร <laughs> ทำให้เสร็จก็เลยมาอีกวันหนึ่งมันก็เลยรีใหม่อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองทำอันนี้ก่อนเอาเวลม้า5 ครั้งแล้วก็ ผลิตลูกหลางม้า5 แล้วก็ดึงม้าจับม้า5ไอ้30 ตัวไป เดี๋ยวเราไปจับม้าก่อน จับม้าอันนี้เชือกหมดเพราะว่า ไปตีกับ บอสมา <laughs> ไปนั่งเฉยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวหาก่อนหาเชือกแบบดีๆเพราะว่าเงินไม่มีเชือกใช้อาหารจับก็แล้วกัน ลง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  ใช้อาหารจับ ก็เอาขึ้นมาเลย ตรงนี้30ตัวนะทุกคน เรียบร้อย1ตัว ขายไปเลยเอาเงินเนี่ยกำไร2ตัวเรียบร้อย3เอ๊ะเมื่อกี้ขายไปยัง ไม่ใช่ เซล อย่า โอเค3ตัว มาดูกันว่าภารกิจเขานับยัง นับอยู่นะ ไปจับม้ากัน เนี่ยก็ทำภารกิจเก่าๆไปเรื่อยๆนะให้มันครบอ่ะ ให้มันเสร็จอ่ะ มันก็จะนับเป็น1ครั้งอะไรอย่างงี้เนาะ ไหนดูมีภารกิจอย่างอื่นที่แบบสามารถทำได้ตอนนี้เลยอันนี้เขาให้จับม้านะไอ้ม้าไอ้สวยๆที่มีเขาอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ย อันนี้เรายังหาไม่ค่อยเจอก็เลยย้ายมาอยู่ในเซิร์ฟที่ไม่ค่อยมีคนนะ เผื่อจะเจอเพราะว่า ยิ่งเซิร์ฟคนเยอะก็แย่งกันจับอะเนาะก็เลยหาไม่เจอเลยม้าหมด <laughs> รีไม่ทันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ใช้เชือกนี้ได้ แต่มันจับยากอยู่นะ ก็คือมันจะมีวงกลมแดงๆอย่าให้เลยอะไรประมาณนี้ ต้องถามก่อนว่าวันนี้จะเจอ แต่ละ เขาเรียกอะไรแต่ละภารกิจโอ้ my god ก็ไม่ต้องรีบทำอะไรขนาดว่าเสร็จภายในวันเดียวก็ได้ทำเรื่อยๆไม่ต้องรีบ โอเคหา ก็เดี๋ยวเดินหาไปด้วยแล้วก็ ดูภารกิจไปด้วยแล้วกันเนาะโอเค อ่ะ อันนี้เขาให้อันเนี้ยแหละอันเนี้ยเป็นปัญหากับเรามากเลยเขาให้หาให้ตีบอส ที่มันระดับ2ขึ้นไปก็คือเราไปหาบอสเราก็ไม่รู้ว่าบอส จะที่เกิดมันจะระดับไหน <laughs> พอไปตีเสร็จปุ๊บอ้าวไม่ได้อ๋อระดับ1อะไรอย่างงี้ ต้อง ระดับ2ขึ้นไปนะ ส่วนใครที่สงสัยไอ้จุดๆนี้นะ มันคือ เครื่องที่แบบเหมือนทำสีม้าตัวใหม่อ่ะเห็นไหม พอซื้อเสร็จน่าจะแบบ แต่งตัวได้อ่ะนี่ดู บวกงุ่นบวกนี่บวกไซส์อะไรเงี้ยแล้วก็ผลิตเหมือนผลิตตุ๊กตาม้าออกมาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นของ ตกแต่ง อยากจะแต่งตัว ให้น้องยังไงก็ว่ากันไป เนาะ โอเค ก็ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวจะปัก หมุดไว้และให้เผื่อ เพื่อนๆที่เขา อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเขาก็มาอ่านเนาะโอเค ตอนนี้หาจับมา เนี่ย คือที่มันช้าอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าแบบม้าก็ไม่มีกว่าจะสปอนแต่ละตัวอะไรอย่างงี้โอเค อ่ะอันนี้คอยไม่เกี่ยวอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาของหลายๆคนนะหมายถึงว่าแบบ หลายๆคนก็ชอบมาถามว่าอันนี้มันทำยังไงเนาะก็ เขาให้ไปคุยกับรูปปั้นประมาณ ห้ารูปปั้น นี่ ถามว่ารูปปั้นแบบไหนอะพี่ให้เราไปยืนคุยเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะ มันจะมีรูปปั้นบางรูปปั้นที่มันสามารถกด E เพื่อพูดคุยได้อะไรเงี้ย นี่อย่าพาไปดูมันจะเป็นยังไง เนี่ย ทุกคนเห็น ม้า ผมเขียวตัวนี้ไหมเนี่ยมันจะเราเข้าไปใกล้มันมีปุ่มกด E ใช่ไหมให้เรากด E ไป แล้วเหมือนกับเราพูดคุยกับเขาไปแล้วอ่ะเขาก็จะนับเป็นหนึ่งตัว แล้วก็ไปหา ตัวอื่นๆก็ไปคุยกับม้าตัวสีม่วงก็ได้หรือสีเขียวตรงนู้นก็ได้หรือไม่ก็ไปคุยรอบๆก็ได้มันมีอยู่ทั่วแมปเลยนะ ลองไปหาดู เนาะ quest นี้ แต่ตอนเนี้ย จะได้สัก quest ไหมเนี่ย <laughs> ได้แค่ quest ควายบีเอจับ ตุ๊กตามาตุ๊กตา โอเค เนี่ยมันไม่เกิดสักตัวเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนจับไปหมดแล้วหรือว่า มัน เกิดช้าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูในป่าน่าจะมี บินไปเลยบินกด F นะกด F คือบอกตัวเองว่ากด F นะเพราะว่าเล่นแมปมังกรบ่อยเดี๋ยวจะไปกด Q แล้วกระโดดออกจากหลังมา วิ่งบินไปบินไป ก็เซิร์ฟนี้ก็น่าจะมีประมาณเนี่ย รวมเราก็เป็น3คน ก็ไม่เหงา <laughs> ก็ไม่เหงาเท่าไหร่ บินไปเลยบิน หวังว่าจะเจอม้าที่ต้องการ น่าจะถึงเร็วๆนี้ <laughs> น่าจะ คือม้าเราแต่ละตัวมันวิ่งไม่เร็วนะ ก็ขออภัยด้วย ลงมาปุ๊บ จะเจอสักตัวไหม เจอม้าเราวิ่งมาหา เอ๋ นั่นมันยูนิคอร์นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เนี่ยมันไม่เกิดเลยอะทุกคน เดี๋ยวต้องมาหาเซิร์ฟใหม่ หาเซิร์ฟใหม่อีกแล้วเหรอ เข้ามาเกือบทุกเซิร์ฟแล้วเนี่ย เกือบทุก หาไม่เจอ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> คือย้ายเซิร์ฟละ หาม้า นี่เห็นแล้ว เห็นข้างบนไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เราจะไปจับกัน อย่าแย่งนะเพื่อนขอร้อง หายากมาก นี่ เอ้า ผิดอัน ผิด <laughs> งานเชือกไม่ใช่ งานไม่ใช่เชือกนี้ เดี๋ยว ต้องมีอะไรผิดพลาด อันนี้ได้ไหม ทุกสายพันธุ์น่าจะได้ ไปไหนจ๊ะ นี่ จริงด้วยได้ โอ้เนี่ย บินเลยกัน ไม่ทัน โอ้ย โอ้ย เลย เนี่ย มันจับยากอย่างเงี้ย อ่ะ หมาเราชอบออกไปข้างนอก เกือบละ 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 หมาเรา <laughs> จริงๆเลย เฮ้ย มันติด มันติด น่ะ ได้แล้ว ทุกคน <laughs> ได้แล้ว ขาย ไหนดูดิ เหลืออีกตัวนึง มันมี2ตัวคน 2ตัวพอดีทุกคน อีกตัวนึงอยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างบน ถ้าจำไม่ผิด นี่ เห็นหางแล้ว เอาเลยครับ เอาหาย หาย หาย เรียบร้อย หล่นลงไป เอาใหม่ละ เรียบร้อย โอ้โห ต้องใช้ความเร็วในการคลิกมากเลยทุกคน คลิก โอเค ดู quest เรียบร้อย โอเค อ้าว หลายคนก็ถามว่าไอตัวอ่อนนี้มันคืออะไรพี่ มันใช้ยังไงพี่ อ่ะ เดี๋ยวพาไปใช้ คือไม่ได้เก็บสะสมมาหรอก แต่เดี๋ยวไปพาไปดู มันจะมี NPC ตัวหนึ่งทุกคนที่เราสามารถเอาไอ้ม้าตัวเล็กๆนี้ไปแลกได้ นี่นางอยู่นี่ ไปทำไปตีสนิทกับนางก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ของขวัญนางก่อน อันนี้ไป ไม่ธรรมดา ก็ให้นางพูดคุย โอเค อ่ะ พอมันถึงเห็นข้างบนไหม คือเราสนิทกับนางระยะหนึ่ง มันจะขึ้นคำว่าร้านค้า อ่ะ เรากดไปที่ร้าน แล้วก็กดข้างบน มันจะมีเขียนว่า hot อ่ะ ดู นี่เห็นว่า baby ห้าตัวอะไรงี้ อย่างนี้เลย เอามาแลกม้า อย่างนี้เลย ก็ลองมาดูกันว่า อันไหนมันใช้เท่าไหร่ ก็ลองเก็บกันมาแล้วมาแลกเนาะ โอเค อ่ะ มาดูกัน quest ถัดไป เนี่ย <laughs> แล้วก็เหลือ quest ยากๆ <laughs> ยากจริงๆ อันนี้ก็ยากอยู่นะ ให้ไป request เดี๋ยวขอ <coughs> อนุญาตไปซื้อเชือกดีกว่า แล้วก็ลูกหลานห้าม้า แล้วก็อัพทักษะม้า5 ครั้ง โอ้ทุกคนตายหา <laughs> ได้ เอ้ยใจเย็นน้อง เอา70แล้วกัน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20ละ อ่ะ หมดละ 25 อ่ะ ช่างมัน ที่เหลือใช้ผลไม้ได้ ไม่ว่ากัน เอาออกมาใช้เลย โอเค ไปวิ่งจับเลยทุกคน วิ่งจับกันเลย 30 ตัว จิบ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 จับเลย อ่ะ เรียบร้อย1 ตัว ปิด ขออนุญาตปิดรายชื่อ อ๋อ นี่ไงทุกคน เวลาบอสจะเกิดมันจะเขียนว่าเนี่ย tier เท่าไหร่ tier เท่าไหร่เนี่ย <laughs> tier ก็อันนี้เขาต้องการ tier 2นะ อันนี้เป็นบอส tier 1ไม่ได้ ไม่จับด้วย <laughs> เปลืองเขาเรียกเปลืองเชือก โอเค เหมือนเราไปจับม้าตัวไหนไว้ ก็คือดูดีๆนะว่าก่อนจะตีบอสอะไรเงี้ย เพราะว่า เขาให้ tier 2นะ คือกี่อันเนี้ย แล้วม้าที่เราจับเขาอยู่นะ อยู่นี่ ไปนู่นแล้ววิ่ง ถ้าเราไม่จับนี่กระโดดไม่เป็นเลยเนี่ยม้า <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ <laughs> ก็หาบอสแล้วก็ทำไอ้ quest ไอ้นี่ request ไป ก็คือยังไม่เสร็จเลย นี่เข้าวันที่3แล้วเนี่ย <laughs> เข้าวันไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> ก็ขออภัยทุกคนจริงๆฮะ ก็เลยก็แบบ คือเข้าใจไหมแบบหาบอสอ่ะ แล้วบอสมันแค่ tier 1อ่ะ ต้องหา tier 2ระดับ2ขึ้นไป ก็เลยยากหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ขออภัยจริงๆ ก็เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลงแค่นี้แหละ เพราะ ก็เดี๋ยวอธิบายก่อน <laughs> ก็ ที่เหลือก็ลองไปลองทำกันนะ ก็คือ มีอันนี้ ทำ quest ซ้ำ2 quest quest ไหนก็ได้เลือกไปเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ให้หาตีบอสระดับ2ขึ้นไป ก็อย่างที่บอกดูบอส ระดับ2ขึ้นไปมันดูยังไงอะไรอย่างงี้นะ มันจะมีบอกอยู่ในแท่นเขาเรียกแท่นบูชาบอสอ่ะ นั่นแหละ เฮ้ย มีเจ้าของบอก เฮ้ย ไม่มี ทุกคน <laughs> ก่อนจะไปขอ สักหน่อยก่อน <laughs> สักหน่อย มา บินเลย เดี๋ยวโดนจับ โดนเตะเลย อ้าว ไม่ได้ you can you know อะไรเนี่ย น้อยใจเนี่ย แล้วมัน ลงไปเลย ใช้อาหารก็ได้ นี่มันสวยนะสีแดงดำ นี่ ได้อาหาร อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ของมันก็นึกว่าของฮาโลวีน บ้า <laughs> ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านโอ้โชว์ กืนเนี้ยโชว์จัดเงาเนี่ยเรา อันนี้ใช้อาหารในการจับ <laughs> แล้วดูเลือด รอไป จับมันเลยตอนเนี้ย มันสวยด้วยทุกคนม้าตัวเนี้ยดูดิดำแดงเข้ากับเรามากเข้ากับ โอเค โอเคเรื่อยๆเลย มันไม่เร็วมาก มันไม่เร็วมากแต่หมดแล้วอาหาร ไม่ต้องกลัวครับเหลือเต็มเลย นี่ ต่อ อ้าว นี่ขนาด ง่ายๆเนี่ย ชอบทำอะไรง่ายๆเป็นยากๆ <laughs> โอเค โอเค เอ้าหมดเร็วแตะ ไม่ต้องห่วงทุกคนเรายังมีอีกเอาไปอีกติดตั้ง <laughs> ฮึบ ได้แน่นอนตอนนี้เรียบร้อยเก็บไว้ ที่มันเต็มเพราะว่าอันนี้ไงคือจะเผื่อเจอบอสก็เอาไปถวายเลย นี่ก็อย่า <laughs> ก็อย่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็สำหรับคนที่มาดู คลิปเรานะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย